สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับวิเคราะห์บอลไฮเปอร์อีกเช่นเคยครับวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับหยิบมาให้รับฟังกัน1คู่1รายการนะครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนลีดยูไนเต็ดที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ราคาเปิดมาให้อาร์เซนอลครับเป็นต่ออยู่ครึ่งลูก-10มาดูสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองฝั่งกันนะครับอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 0-1 นะครับทำให้2เกมหลังสุดแพ้รวดทั้งหมด สำหรับความพร้อมของทีมวันนี้จะได้ตัวแบนเรโน่กับดาวิดลุย2แข้งพ้นโทษแบนกลับมาประจำการอีกครั้งครับ ส่วนทางด้านของคิเรนเทนี่กับโทมัสปาเตคือตัวเจ็บล่าสุดที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับคาดว่าอาร์เตต้าเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีอเล็กซองเดรากาเซตครับยืนหน้าสกอร์แล้วใช้บูกาโยซาก้าเอมิลสมิธโรกับปีแอร์ออบาเมยองนะครับเป็น3ประสานกลางลุกคอยสนับสนุน ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ ลีดยูไนเต็ดของกุนซือมาเซโร บิเอลซาเพิ่งจะเปิดลังเอาชนะคริสตัลพาเลซนะครับ 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาสำหรับสภาพทีมล่าสุดก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากโรดิโกโมเรโนเอียนโปเวดาโอคัมโปครับเกตาโนเบราดี โรบินคอตและก็เดียโกยอเรนเต้เหล่าแข้งเดี้ยงที่ยังไม่หายดีคาดว่าเบียลซ่าครับเตรียมวางหมากในระบบ 4-1-4-1 โดยมีแพทริกแบมฟอร์ดยืนหน้าเขย่าสกอร์และใช้เควินฟิลิปปักหลักแดนกลางคอยตัดเกมลุกคู่แข่งนะครับทัศนะคู่นี้นะครับไม่ง่ายเลยครับที่เจ้าบ้านปืนใหญ่จะกำราบคู่แข่งรายนี้นะครับเพราะว่าผลงานในลีกของไอ้ปืนใหญ่ตลอด3เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครครับแล้วก็แพ้ไปถึง2หนด้วยแถมผลิตสกอร์ได้เพียงประตูเดียวเท่านั้นครับสวนทางกับลีดยูไนเต็ดนะครับที่กำลังมั่นใจกำชัย3จาก4แมตช์ท้ายในลีกนะครับซัดไม่ยั้งไปกว่า8เม็ดนอกจากนี้มองเฉพาะเกมเยือนในลีก4นัดที่ผ่านมาจะพบว่าพวกเขาบุกเอาชนะถึง3ครั้งนะครับแพ้ไปแค่ครั้งเดียว แล้วก็ผลิตสกอร์ไปทั้งหมด10ตุงแน่นอนว่า ส่วนหนึ่งได้มาจากจังหวะโต้กลับอันเฉียบคมโดยมีแบมฟอร์ดครับเป็นทีเด็ดเครื่องจักรสังหารประตูเลยทีเดียวเมื่อพิจารณาจากเลท มีทรงเจ้าเดือดสูงแน่นอนครับเกมนี้จึงแนะให้อยู่ฝั่งทีมเยือนครับประคองตัวไว้ไม่กลัวตายแน่นอนฟันธงครับเชียร์ยุงทองครับของมันต้องมี จบไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้วิเคราะห์บอลไฮเปอร์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ